สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง สิบ อันดับอาวุธในจักรวาล MCU ต้องบอกเลยว่าอาวุธในหนังกว่า ยี่สิบ เรื่องนั้นมีเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด เป็นค้อน เป็นขวาน หรือถุงมือ นั่นแหละครับ เราเลยมาจัดอันดับ สิบ อาวุธที่ทรงพลัง และเท่ๆเจ๋งๆของ MCU มาให้ดูกัน ว่าจะมีอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ โล่กัปตันอเมริกา เจ้าโล่ทรงพลังใบนี้ มันคืออาวุธคู่กายของกัปตันอเมริกา เขาทั้งใช้ป้องกันและโจมตี เป็นโล่ที่สร้างมาจากแร่ไวเบรเนียม แร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก สามารถสลายแรงปะทะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ถึงขั้นกัปตันอเมริกา ใช้เป็นเบาะรองตอนโดดลงมาจากลิฟต์เลยล่ะครับ นอกจากจะเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว มันยังสามารถเป็นเหมือนบูมเมอแรงได้ด้วย เพราะกัปตันอเมริกาที่ฝึกฝนการใช้งานมาเป็นอย่างดีเขาขว้างมันไปยังไง โล่ก็จะกลับมาหาเขาเสมอ มันผ่านร้อนผ่านหนาวมากับกัปตันอเมริกามากมาย จนสุดท้ายเจ้าโล่ใบนี้ก็ถูกธานอสฟันจนแตกไปเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่มีลักษณะเด่นในเรื่องของการป้องกันนั่นเองครับ อันดับที่ เก้า ชุด BlackPanther จะเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดของ Wakanda ก็ว่าได้ครับ เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่มีลักษณะเด่นของการป้องกัน เพราะชุดนี้ถูกสร้างมาจากแร่ไวเบรเนียม มันสามารถป้องกันการโจมตีได้หลายรูปแบบ ทำให้ผู้สวมใส่แทบจะไม่มีจุดอ่อนเลยครับ และผู้ที่จะได้สวมใส่ชุดนี้ก็ต้องถูกแต่งตั้งให้เป็นนักรบ BlackPanther หนึ่งเดียวของ Wakanda ก่อนเท่านั้น ชุด BlackPanther ถูกพัฒนากันมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางด้านการสวมใส่ สามารถปล่อยคลื่นระเบิดออกมาได้ และกรงเล็บเสือดำ อาวุธหลักที่ BlackPanther ใช้จัดการกับศัตรู เลยเป็นอาวุธที่เหมาะจะอยู่ในอันดับที่ เก้า นี้ครับ อันดับที่ แปด ชุดเกราะ ironman แน่นอนว่าถ้าจะพูดถึงอาวุธก็ต้องพูดถึงชุดเกราะ ironman ด้วย เพราะเกราะเหล็กมหาปลัยอันนี้ที่เริ่มต้นตั้งแต่เปิดจักรวาลมา โทนี่ได้สรรสร้างมามากมายกว่า แปดสิบห้า หมา ความสามารถของแต่ละชุดนั้นมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่แล้วอาวุธหลักก็จะยังใส่เอาไว้กับทุกชุด ความสามารถคงต้องไม่พูดถึง เพราะมีเยอะมากๆ และยิ่งถ้าเป็น Mark L หรือ Mark ห้าสิบ ที่เราได้เห็นชุดนี้โชว์ลีลาในการโจมตีหรือป้องกันมาแล้ว อาวุธในชุดนี้นั้นมากมายก่ายกองเท่าที่ผู้สวมใส่ จะนึกและแปลสภาพนาโนเทคของชุดนี้ออกมาใช้งานได้อย่างมากมายเลยล่ะครับ อันดับที่ เจ็ด ศรของยอนดู ยากาแอโร อาวุธเพชฌฆาตที่กวาดทั้งกองโจรสลัดอวกาศมาแล้ว มันคืออาวุธคู่ใจของยอนดูอูดอนตา พ่อหนุ่มหน้าฟ้าทรงผมอุลตร้าแมน ยากาแอโร ศรคู่ใจที่อยู่ข้างกายของเขาเสมอ เป็นอาวุธที่มีความดิบเถื่อนมากๆ แต่การใช้งานน่ารักอย่าบอกใคร เพราะการสั่งเจ้าศรนี้สังหารศัตรู คือการผิวปากเพื่อสั่งให้หงอนบนหัวควบคุมศรได้ดังใจนึกมันรวดเร็วดังสายฟ้าแลบขอเพียงแค่ผู้ใช้งานได้เห็นว่าศัตรูอยู่ตรงไหนก็สามารถที่จะพุ่งตรงไปจัดการได้ทันทีอย่างที่เราได้เห็นในตอนที่ยอนดูเข้าไปในห้องวอลลุ่มแล้วทำการสังหารลูกเรือที่ก่อกบฏต้องบอกเลยว่าเพียงแค่ศรอันเดียวสามารถสังหารโจรสลัดอวกาศตายทั้งลำ แหมจัดไปอยู่ในอันดับที่หนึ่งเลยไหมล่ะครับเท่จริงๆอันดับที่หกค้อนโยเนียค้อนศึกโยเนียอาวุธของทวยเทพที่ถูกสร้างมาจากไนดาเวเลียราชศาสตราวุธชิ้นนี้มันคืออาวุธคู่กายของ Thor เทพเจ้าสายฟ้าและก่อนหน้านั้นเป็นของเฮลาเจ้าค้อนนี้มีความสามารถพิเศษที่สามารถปล่อยสายฟ้าออกมาได้แล้วเวลาที่เรียกหามันก็จะพุ่งมาหาเจ้าของทันทีและอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ทำให้ค้อนโยเนียพิเศษไม่เหมือนใครเพราะโอดินได้ร่ายเวทใส่ค้อนเอาไว้ว่าผู้ใดที่คู่ควรเท่านั้นถึงจะสามารถใช้งานมันได้และในจักรวาล MCU เองเราก็จะได้เห็นไม่กี่คนเท่านั้นครับที่ยกค้อนขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นวิชั่นกัปตันอเมริกาหรือ Thor ผู้ถือครองอย่างแท้จริงที่แม้จะอ้วนเป็นถังเบียร์ไปแล้วแต่ก็ยังคู่ควร
ข้ายังคู่ควร
แต่ถึงแม้จะพิเศษขนาดไหนก็ยังถูกทำลายลงไปได้ต้องรอดูกันต่อไปว่าในจักรวาลหลักของ MCU เราจะได้เห็นค้อนโยเนียนี้อีกไหมเพราะตอนนี้มันได้ถูกทำลายลงไปแล้วนั่นเองครับอันดับที่ห้าดาบของธานอสดาบสองปลายของธานอสที่เราได้เห็นล่าสุดในหนัง AvengersEndgame เป็นอาวุธที่ปรากฏครั้งแรกก็โชว์เทพตบฮีโร่แตกไปหลายคนมันคือดาบที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ทว่าผู้ใช้งานเป็นถึงจอมไททันและใช้งานมันอย่างชำนาญสามารถที่จะต้านพลังของ ironman ที่ยิงลำแสงขนาดใหญ่เข้าใส่แต่ธานอสก็ใช้ดาบเล่มนี้หมุนเป็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์หยุดการโจมตีเอาไว้ได้หรือแม้กระทั่งโล่ของกัปตันอเมริกาที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ยังถูกดาบเล่มนี้ฟันจนแตกกระจายไปเลยครับเป็นดาบที่มีความแข็งแกร่งมากๆแต่ก็ยังสามารถจัดการกับมันได้อยู่ด้วยพลังของสกาเลตวิชที่ทำให้ดาบเล่มนี้เสียหายได้และยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่ามันถูกสร้างมาจากอะไร อันดับที่สี่คทาโลกิคทาของโลกิคืออาวุธชิ้นแรกๆที่เราได้เห็นและมีปริศนาเต็มไปหมดเพราะความเป็นไปได้ของมันไม่มีที่สิ้นสุดในตอนที่โลกินำมันมายังโลกเขาได้ใช้เจ้าคทานี้ควบคุมจิตใจมนุษย์ให้กลายเป็นเฮงเจียคอยรับใช้ตัวเขาและมันยังสามารถยิงขึ้นพลังได้ด้วยและหลังจากที่พวกไฮดราได้นำมันไปศึกษาค้นคว้าจนสร้างยอดมนุษย์อย่างสกาเลตวิชและควิกซิลเวอร์ขึ้นมาโทนี่เองก็ไม่น้อยหน้านำเจ้าคทานี้มาสร้างอัลตรอนลูกรักของเขาขึ้นมา และอัลตรอนที่คิดร้ายก็ได้นำคทามาสร้างร่างวิชั่น และเผยให้เราได้เห็นแกนกลางแห่งพลังของคทานี้ว่ามันคือ Mind Stone หนึ่งในหกมณีธาตุของจักรวาลนั่นเองครับ อันดับที่ สาม Eye of Agamotto สำหรับเจ้าอาวุธชิ้นนี้ไม่ได้มีไว้ทำลายล้างแต่อย่างใด เพราะว่ามันมีไว้เพื่อแก้ไข ดวงตาแห่งอากาโมโตคืออาวุธชิ้นเอกของเหล่าจอมเวท ที่เหล่าจอมเวททุกคนนั้นสาบานตน เพื่อที่จะปกป้องมัน ใจกลางของดวงตานี้คือมณี Time Stone อีกหนึ่งมณีธาตุที่สามารถควบคุมเวลาได้ ไม่ว่าจะเป็นการย้อนกลับเพื่อแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น หรือการใช้งานมันท่องไปในเวลาในอนาคต เพื่อรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง นอกจากนั้นด็อกเตอร์สเตรนจ์เองก็ยังหัวใสใช้ Eye of Agamotto สร้างวังวนเวลาเพื่อจองจำเจ้าแห่ง Dark Dimension หรือดอมามูทำเอาดอมามูหัวเสียกลับมิติตัวเองไปเลยล่ะครับ อันดับที่สอง Stormbreaker เจ้าขวานกึ่งค้อนอันนี้ ณ ตอนนี้มันคืออาวุธชิ้นเอกของ Thor เพราะเขาลงทุนลงแรงมาก ถึงขั้นเดินทางไปสร้างมันเอง เปิดโลงกลึงเองกับมือ ทำเอา Thor ของเราจนเกือบตาย มันคืออาวุธสังหารอย่างแท้จริง ที่ไม่เคยปราณีแม้แต่เจ้าของของมัน ก็ยังเกือบตายมาแล้ว ความสามารถของ Stormbreaker นั้นมากมายเหลือล้น เด่นๆที่เราจะได้เห็น คือการระเบิดสายฟ้าออกมาได้ สามารถเปิดประตูมิติข้ามดวงดาวได้อย่างง่ายดาย และทำให้ผู้ถือครองเหาะเหินเดินอากาศได้
สหาย โอ้แม่เจ้าเว้ย
แต่ตอนนี้น่าจะเหาะไม่ขึ้นแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันคืออาวุธที่สุดยอดมากๆ สามารถทัดเทียมพลังแห่งหก Infinity Stone ได้ และไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ถึงความสามารถพิเศษที่เกินกว่าอาวุธชิ้นไหนๆ
พวกนายดื่มไหมไหนมีอะไรตอนนี้มีเบียร์เตกิล่ามีทุกอย่าง
เตกีล่ามันทุกอย่าง
นั่นแหละครับ และในอันดับที่หนึ่ง Infinity Gauntlet ขึ้นชื่อว่าเป็น Infinity Gauntlet ถุงมือที่รวบรวม หก มณีธาตุคุ้มพลังแห่งจักรวาลเอาไว้ด้วยกันแล้ว ไม่อยู่ในอันดับที่หนึ่งก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ เพราะเจ้าถุงมือนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายมาก ถ้ามีมณีครบทั้ง หก เม็ด เพราะถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานต้องการที่จะต่อสู้ ก็สามารถเรียกใช้งานจาก Power Stone แล้วถ้าอยากย้อนเวลาก็สามารถใช้ Time Stone ย้อนเวลากลับไปได้ พร้อมความสามารถหลากหลายจากมณีเม็ดอื่นๆ ที่สามารถคอมโบระหว่างมณีได้ อย่างในตอนที่ธานอสใช้ Power Stone ระเบิดดวงดาวและใช้ Space Stone วาร์ปเอาอุกกาบาตลงมาขว้างใส่ ironman แล้วที่สำคัญเมื่อคุณใส่เข้าไปแล้วไม่ตาย และดีดนิ้วได้ คุณสามารถขอพรได้เลยทันทีหนึ่งข้อ อย่างที่ธานอสขอลบสิ่งมีชีวิตครึ่งจักรวาลฮักขอนำสิ่งมีชีวิตครึ่งจักรวาลกลับมา โทนี่ขอให้ทำลายกองทัพของธานอส และล็อกเก็ตขอให้
ตูม
แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ถุงมือเอาไว้เลยทำไม่ได้นั่นเองครับอันดับที่ศูนย์เครื่องช็อตไฟฟ้า เอ่อ อันดับนี้ผมว่าเราข้ามๆไปดีกว่าเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อาวุธในจักรวาล MCU ต้องบอกเลยว่าแต่ละชิ้นนั้นมีความสามารถ top form ที่แตกต่างกันไป แต่ก็ยังมีอีกหลายชิ้นที่ผมไม่ได้เอ่ยมาในคลิปนี้ ถามเพื่อนๆดีกว่าครับว่าชอบชิ้นไหนมากสุด คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดอยากจะให้ผมทำสิบอันดับของอะไรอีกบ้างล่ะก็บอกกันเข้ามาได้ ผมจดเอาไว้อยู่นะครับ และก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ